ครับผมสวัสดีครับในคลิปนี้นะครับกับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับกำหนดค่าคะแนนใน Google Form นะครับจากข้อละ 1 คะแนนนะครับให้กลายเป็นข้อละ 0.5 คะแนนนั่นเองนะครับจะมีวิธีการทำอย่างไรในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับขอขอบคุณคลิปตัวอย่างจากคุณครูอภิวัฒน์นะครับที่ทำเป็นตัวอย่างให้เราดูนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะลองมาปรับแล้วก็ลองนำไปใช้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ทุกท่านดูนะครับ เป็นตัวอย่างของ Google Form นะครับที่กระผมได้ทำไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น Google Form นะครับมีทั้งหมดข้อคำถามอยู่ที่ 4 ข้อนะครับถ้าเป็นข้อละ 0.5 คะแนนแสดงว่านักเรียนจะได้แค่ 2 คะแนนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองทำดูนะครับ1บวก1เท่ากับ2นะครับเราก็สอบไปแล้ว2บวก2เท่า2บวก1เท่ากับ3ขออภัยนะครับ2บวก2เท่ากับ4 2บวก3เท่ากับ5แล้วกดส่งครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูการตอบกลับเห็นไหมครับ จะมีช่องหนึ่งขึ้นมานะครับปรากฏขึ้นมาว่าเป็นช่องคะแนนจริงนะครับจาก4คะแนนเมื่อนะครับ เรานะครับให้ข้อละ 0.5 ก็จะกลายเป็นแค่2คะแนนนั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่านะครับมีวิธีการทำอย่างไรวันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับทุกท่านก็ทำการสร้างแบบสอบถามตามปกติเลยนะครับแบบข้อสอบหรือแบบทดสอบตามปกติเลยนะครับจากนั้นเราก็มาทำการตั้งค่าตรงนี้นะครับแล้วนะครับทำให้นะครับ นะทำให้เป็นแบบสอบถามก็คือตอนแรกมันจะปิดอยู่นะครับ แล้วก็มาคลิกเปิดทำให้เป็นแบบสอบถามนะครับจากนั้นเราก็กลับมาที่คำถามนะครับแล้วเราจะทำการใส่คีย์หรือใส่เฉลยรวมถึงให้ค่าคะแนนแต่ละข้อนะครับ ตอนนี้นะครับคะแนนของเรานะครับเป็น0คะแนนอยู่แล้วก็ติ๊กให้เป็น1ก่อนนะครับแล้วเราก็ใส่คีย์ไปนะครับ1บวก1เท่ากับ2แล้วกดเสร็จสิ้นครับ2บวกนะ2บวก1เท่ากับอะไรนะครับเท่ากับ3เราก็ใส่ค่าคะแนนไปเห็นไหมครับว่าตอนนี้ใน Google Form จริงๆเนี่ยเขาจะกำหนดได้แค่ ข้อละ1คะแนนนะครับจะไม่ได้ข้อละ 0.5 นะครับเดี๋ยวเรามีวิธีแก้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเราใส่คีย์ให้ครบก่อนนะครับ2บวก2เท่ากับ4นะครับ แล้วก็3บวก2 2บวก3เท่ากับ5นะครับ เราใส่เฉลยก่อนนะครับ2บวก3เท่ากับ5 1คะแนนเสร็จสิ้นครับ เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็ไปที่การตั้งค่าแล้วเราไปที่ปุ่มสีเขียวๆตรงนี้ครับ สร้าง spreadsheet ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับจากนั้นเราก็จะได้ตัว spreadsheet ที่เป็นการตอบกลับมานะครับจากนั้นให้เราคลิกขวาที่คอลัมน์ B นะครับ คอลัมน์ B นะ ตรงนี้เราคลิกขวาครับ แล้วเรา ไปที่คำว่าแทรก 1 คอลัมน์ทางขวานะครับ คลิกไปเลยนะครับ เราก็จะได้คอลัมน์นี้มานะครับ คอลัมน์นี้แหละที่เราจะทำการใส่สูตร เพื่อที่จะให้คะแนนนั้นถูกหารนะครับ จากข้อละ 1 คะแนนให้กลายเป็นข้อละ 0.5 คะแนนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำดูนะครับ ตรงนี้สูตรผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปคุณครูก็สามารถไป Copy สูตรตรงนี้มาวางได้เลยนะครับ หน้าที่คุณครูมีแค่ Copy สูตรครับ คลิกขวาคัดลอกครับ คลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต zoom in ให้ดูนะครับ จะได้มองเห็นให้ชัดๆนะฮะ นะครับ คลิกขวา วางครับ เราก็จะได้สูตรมาแล้ว แล้วเรากด Enter เลยครับ เรียบร้อยครับ เราก็ได้คะแนนจริงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทำแบบทดสอบลองดูนะครับ เรากลับไปที่ Google Form ที่แบบทดสอบนะฮะ แล้วนะครับ เราไปที่รูปดวงตานะครับ แสดงตัวอย่าง เราลองทำการกรอกข้อมูลดูครับ1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 2บวก2เท่ากับ4 2บวก3เท่ากับ5 กดส่งครับ เรากลับมาที่ตัว spreadsheet ของเรานะครับ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 4 เต็ม 4 นะ คะแนนยังไม่ถูกหารเลยนะครับ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนนะครับ เราก็ไปดูว่าอะไรผิดพลาด เรามาดูที่สูตรครับ เห็นไหมครับว่าตรงสูตรตรง e ตรงนี้นะครับ เขาไม่ได้มันไม่ได้คำนวณมาจาก b2 ใช่ไหมฮะแต่ไปคำนวณ b3 นะ b3 ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ เราต้องเปลี่ยนนะครับจาก b3 ตรงนี้ให้กลายเป็น b2 ครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ก็เปลี่ยนจาก b3 ให้กลายเป็น b2 ครับ แล้วเราก็กด enter ครับ เห็นไหมครับว่าคะแนนที่เด็กได้ก็จะเป็น นะ4คะแนนก็กลายเป็น2คะแนนเห็นไหมครับ ก็จะถูกหารมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ครับนี่ก็คือวิธีการตั้งนะครับคะแนน จากข้อละ 1 คะแนนใน Google Form นะครับ ให้กลายเป็นข้อละ 0.5 คะแนนนะครับ ก็มีวิธีการทำอย่างนี้นั่นเองนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ